พาทุกท่านมาชมโบราณสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมรดกโลก จุดที่ กำลังได้ชมอยู่นี้ เรียกว่าโบราณสถาน วัดสระศรี เป็นวัดที่อยู่ เกาะเกาะกลางน้ำ ในสระที่ชื่อว่าตะพังตะกวน ถือว่าเป็นวัดที่อยู่เกาะกลางน้ำที่มีขนาดใหญ่สุดที่ เมืองมรดกโลกสุโขทัย นี่คือ วัดสระศรี เราจะไปชม โบราณสถานในส่วนที่หลงเหลือของวัดสระศรี ซึ่งวางผัง ในแบบ ทิศตะวันออกตะวันตก ไปชมว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ เป็นการมาชมในช่วงบ่ายๆของวัน ที่โบราณสถานวัดสระศรี มรดกโลกสุโขทัยครับ โบราณสถานในการวางผัง ของวัดสระศรีจะวางผังในทิศ ตะวันออกตะวันตก ด้านที่อยู่บนเกาะฝั่งนี้ เป็น อุโบสถ โบสถ์ของวัดสระศรีนั่นเองครับโดยที่จะมี ใบเสมาปักอยู่แปดจุดโดยรอบครับ ลักษณะที่ตั้งของอุโบสถจะอยู่บนเกาะลอยขึ้นมาอีกหนึ่งเกาะครับ การที่มีน้ำล้อมรอบ ก็จะเรียกว่าเป็นนาทีสีมา สัญลักษณ์ของนาทีสีมาก็จะแสดงความบริสุทธิ์ ที่ พระสงฆ์ จะมาปฏิบัติกิจปฏิบัติธรรม ก็จะต้อง อยู่ล้อมรอบแวดล้อมด้วยความบริสุทธิ์นั่นเอง ครับ จุดแรกสุดในฝั่งตะวันออกนี้ คืออุโบสถของวัดสระศรี ก็จะเป็น เกาะกลางน้ำผมให้ท่านได้ชมนะครับ เดิมจะมีสระน้ำใหญ่ตะพังตะกวน แล้วก็ตะพังสระศรี ปัจจุบัน ก็มีการเชื่อมสระใหญ่เข้าด้วยกัน เหลือที่เรียกรวมกันว่าเป็น ตะพัง ตะกวนนะครับ คำว่าตะพัง รากศัพท์มาจากภาษาเขมร คำว่าตรอเปรียงตอเปรียง ที่แปลว่าสระ ครับนี่คือที่มาของคำว่า ตะพังตะกวน ก็คือสระน้ำขนาดใหญ่ ครับส่วนแรกให้ได้ชมของวัดสระศรีคือ ส่วนที่เป็นอุโบสถกลางน้ำ ที่มีอุทก ที่มีนาทีสีมา ครับโดยรอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ใบเสมาที่มีการนำมาปักไว้ครับก็จะเป็นใบเสมาที่เป็น หินชนวน เราจะเดินข้ามจากเกาะของ อุโบสถนะครับ เพื่อกลับไปยัง พื้นที่ถัดไป โบราณสถานถัดไปก็คือส่วนที่เป็น วิหาร ครับวิหารจะตั้งอยู่ด้านหน้า มีองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปแบบสุโขทัย ประดิษฐานอยู่บน วิหาร ครับจะเห็นว่าผมกำลังเดินข้าม เกาะเข้าไปครับ ด้านในเกาะอีกเกาะหนึ่งที่เป็นที่ตั้งของเจดีย์ประธาน ในส่วนของ ฐานของวิหารครับเป็นฐานหน้ากระดานนะครับก็คือเป็นฐานตั้งขึ้นไปเลยครับ สูงประมาณเมตรเศษๆนะครับ นี่คือส่วน วิหารตั้งอยู่ที่ตะวันออก มีด้านหลังเป็นเจดีย์ประธาน ครับวัดสระศรี ครับเมื่อเราเดินขึ้นไปบนวิหาร ก็จะเห็นเสาศิลาแลงครับโอบด้วยปูน ที่หลงเหลือร่องรอยให้ได้ชม ด้านหน้า มีห้องเล็กที่เป็นมุกเด็ดเป็นห้องที่ยื่นออกมา ครับ เมื่อเราเดินเข้าไปตรงกลางวิหารครับ ก็จะนำสายตา เข้าไปสู่องค์พระพุทธรูป โดยที่ องค์พระพุทธรูปของวัดสระศรีก็จะประดิษฐานอยู่บน ฐานชุกชี ที่เป็นฐานปัดครับบัวคว่ำบัวหงาย และมีลูกแก้วอกไก่ ครับ ให้ได้ชมในมุมนี้ที่เป็นมุมสวยๆนะครับของวัดสระศรี ผ่านมุมมอง เสาที่ยังคง มีความสูงให้เราได้ชม ครับผม แผนกล้องออกมาด้านนอกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เห็นมุมสวยๆของวัดสระศรี เมื่อมองย้อนกลับไป ทางด้านหน้าของวิหาร ผ่านองค์พระพุทธรูปนะครับ ก็จะมองกลับไปยังฝั่งที่เป็น ตะพังตะกวน ครับ มองย้อนกลับไปยัง จุดที่เป็นเกาะกลางสำหรับอุโบสถ ของวัดสระศรีที่อยู่ด้านโน้น ครับ พาทุกท่านได้ กราบสักการะองค์พระพุทธรูปนะครับ เมื่อเดินออกทางด้านหลังครับ จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังลังกา ด้านล่างเป็นฐานเขียงสามชั้น ต่อด้วยชั้นบัวบัวคว่ำบัวหงาย ครับแล้วก็มี ลูกแก้วอยู่ตรงกลาง ตามด้วยบัวถลาสามชั้น บัวถลาคือส่วนที่เป็น ลาดเอ็นคว่ำลง ที่เป็นริ้วสามชั้นตรงนั้นครับเรียกว่าบัวถลา ต่อจากบัวถลาก็จะเป็นระฆังแล้วก็มีบัลลังก์ ครับนี่คือ เจดีย์ ทรงระฆัง ลังกา ในแบบที่ สุโขทัยได้รับอิทธิพล มาจาก ลัทธิลังกาวงศ์จากลังกา ครับ ต่อจากบัลลังก์ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงบัลลังก์ก็เป็นฐานบัว ตามด้วย ป้องไฉนแล้วก็ปลียอดนะครับ ไล่ขึ้นไป เราจะพบเห็น เจดีย์ทรงระฆังลังกาแบบนี้ อยู่ในวัดต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น วัดช้างล้อมเองครับของ สุโขทัย หรือที่วัดตะกวน ครับก็จะเป็นเจดีย์ลักษณะทรงเดียวกัน ครับให้ได้ท่านได้ชมมุมสวยๆนะครับ ของวัดสระศรี ผ่านเรื่องราวมุมกล้องต่างๆ ครับนี่คือเจดีย์ทรงระฆังลังกา วัดสระศรีก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามที่น่ามาเยือนนะครับ ด้านข้าง ครับ ใกล้ๆนี้ก็มีฐานเจดีย์ราย ครับเจดีย์รายมีทั้งหมดเจ็ดองค์ ในขณะเดียวกันมีเจดีย์รายองค์หนึ่งที่ มีความสวยงามนะครับ เป็นเจดีย์ ทรงระฆัง แต่ว่ามีการเพิ่มซุ้มจระนำ ซุ้มพระพุทธรูปเพิ่มขึ้นนะครับ ในสี่มุม ก็เป็นการสันนิษฐานว่าในการ สร้างก็จะสร้างในยุคสมัยต่อมา ครับเพราะปกติถ้าเป็นสุโขทัยจะยังไม่มีซุ้มจระนำในแบบนี้นะครับ หรือซุ้มพระพุทธรูปนะครับ มุมนี้เป็น ปลียอด โทษครับเป็นป้องไฉนนะครับเป็นป้องป้อง เหมือนปีไฉนจึงเรียกว่าเป็นป้องไฉน นะครับของเจดีย์ราย ครับก็ตั้ง ให้ได้ชมอยู่มุมนี้ ส่วนนี้คือฐานของเจดีย์รายครับ ผมพาท่านเดินชมที่ มี มุมสวยๆระหว่างเจดีย์ราย องค์นี้นะครับที่อยู่ทางเข้าตรงนี้ ลักษณะคล้ายเจดีย์องค์ใหญ่ครับเพียงแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือมีซุ้มจระนำซุ้มจระนำคือซุ้มที่เป็นซุ้มพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านได้ชมใกล้ๆสักนิดหนึ่งครับ ครับนี่คือซุ้มจระนำ ครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของ เจดีย์รายองค์นี้นะครับ ให้สมาชิกได้ชม ซุ้มจระนำของเจดีย์ราย ที่ด้านหน้าเจดีย์รายของวัดสระศรี มีการนำองค์พระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธลีลา มาประดิษฐานไว้ บนแท่นฐานทรงกลมที่ก่อด้วยอิฐครับมุมนี้ครับ พระพุทธลีลาเป็นพระพุทธรูป ต้องบอกว่าเป็นศิลปะประจำของสุโขทัยเลยก็ได้ครับ มีความอ่อนช้อย สวยงาม ครับเป็นเหมือนการเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คือองค์พระพุทธลีลาครับ มองเทียบเคียงด้านซ้ายคือเจดีย์รายด้านขวาคือเจดีย์ประธาน ที่เป็นทรงระฆังลังกามีบัลลังก์อยู่ด้านบน ครับผมจะแผนกล้องเพื่อสรุปการเรียนรู้ร่วมกันนะครับของ วัดสระศรีสุโขทัยกลับไปด้านโน้นจะเป็นวิหาร ครับแล้วก็ มีอุโบสถอยู่กลางน้ำ การมีอุโบสถอยู่กลางน้ำอยู่บนเกาะเลยครับ เรียกว่านาทีสีมาก็คือมีพื้นที่น้ำล้อมรอบแสดงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นการสื่อคติเรื่องที่ พระสงฆ์นะครับมาปฏิบัติธรรม ภายใต้พื้นที่อันบริสุทธิ์ ทั้งกายทั้งใจ นะครับนี่คือเรื่องราวในยุคสมัย ของสุโขทัย ที่เจริญรุ่งเรืองครับก็นำมา ฝากทุกท่านให้ได้ชมกันครับ ขอบุญบารมีของคุณพระครับด้านบนวิหาร แล้วก็องค์เจดีย์ประธานครับเจดีย์ทรงระฆังลังกาของวัดสระศรี คุ้มครองพี่น้องทุกคน ให้ประสบแต่ความสุขความโชคดีขอบคุณที่ติดตามชม เรื่องราวของโบราณสถานด้วยกันและก็ชมมุมเพาะกล้องมุมภาพสวยๆไปด้วยกัน ครับ